ค่ะเด็กๆมาเจออาจารย์สุภานะคะ ในหมวดประสาทรับรู้ค่ะ วันนี้เราจะมาฟังเสียงระฆังต่อนะคะ เด็กๆเคยเรียนไปแล้ว โดเรมีนะคะ วันนี้เราจะต่อเลยนะคะ ตัวต่อไปอีก3ตัวดีไหมคะเด็กๆ เราเรียนไปแล้วโดเรมี3ตัว วันนี้เราก็จะต่อมีอะไรคะ ฟาซอลลา ดีไหมคะ เอ๊ะจะใช่ไหมนะ เราลองมาฟังดูนะคะ ค่ะเด็กๆดูนะคะอาจารย์สุภาจะทวนของเดิมให้เด็กๆนะคะ โด เร มี เราเคยเรียนไปแล้ว3ตัวใช่ไหมคะ โดเรมี เราหยุดมันจะได้ไม่กังวานมาก วันนี้เราจะมาเพิ่มตัวนี้ค่ะ ตัวอะไรคะ ฟา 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 โซ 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 ลา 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 เห็นไหมคะ วันนี้เราได้มาอีก3ตัวค่ะ ฟา โซ ลา เห็นไหมคะ ฟา โซ ลา เราได้3ตัวเลย ฟา โซ ลา ฟา โซ ลา ได้ไหมคะเด็กๆอ๋อ เลื่อนขึ้นไปที่เดิมเลย ตัวนี้คือตัวอะไรคะ ฟา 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 ถูกต้องเลยค่ะ ตัวที่สองที่เราเรียนในวันนี้ก็คือตัวอะไรคะ ซอ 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 ถูกต้องเลย ตัวที่สามของเราก็คือ ลา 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 โอ้โห เห็นไหมคะ วันนี้เราได้เพิ่มอีก3ตัวแล้วค่ะ ฟา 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 ซอ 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 ลา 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 ถ้าเราจะตีแล้วก็ถามเด็กๆจะได้ไหมคะ ตัวที่หนึ่งที่เราเรียนวันนี้ ตัวอะไรคะเด็กๆ โอ้ ถูกต้องเลย ฟา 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 ตัวที่สอง ถูกต้อง ซอ ตัวที่สาม ถูกต้องเลยล่ะ ตอนนี้อาจารย์สุภาจะไม่เรียงแล้ว อาจารย์สุภาจะตีให้เด็กๆบอกมาได้ไหมคะ ว่ามันเป็นตัวอะไรคะ อ้าว เริ่มตัวแรกเลย ได้ไหมคะเด็กๆ โอ้ ถูกแล้วล่ะ ตัวอะไรคะ ซอ เก่งมาก ฟา เยี่ยมมากเลย ตัวที่หนึ่งของเราตัวเดิม ฟา ฟา ตัวที่สอง ซอ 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 ตัวที่สาม ลา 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 เยี่ยมมากเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 วันนี้เราได้เรียนไปนะคะ เพิ่มเป็น 6 ตัวแล้วนะคะเด็กๆ อ้าว เรามาฟังเสียงทั้ง 6 ตัวเลย โด เร มี ฟา ซอ ลา อีกครั้งหนึ่งนะคะ โด เร มี ฟา ซอ ลา ลา ซอ ฟา มี เร โด โอ้โห วันนี้เด็กๆทำไมคะ ได้ฟังเสียงระฆังดนตรีไปแล้ว กิจกรรมนี้ไม่เด็กๆนะคะ อยู่ที่บ้านอาจจะฟังแล้วก็ทำไมคะ ฟังเสียงไปอย่างเดียวได้นะคะ เด็กๆไม่จำเป็นที่ต้องมีระฆังมาตีก็ได้นะคะ เราใช้การฟังก่อนนะคะ แล้วพอเด็กๆมาโรงเรียนแล้วเราก็จะมาเรียนรู้ร่วมกันเลยนะคะ เด็กๆ ค่ะ วันนี้เราเรียนไปแล้ว โดเรมีฟาซอลลาค่ะ ไว้เจอกันค่ะ ค่ะวัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้ก็เพื่อให้เด็กๆทำไมคะ ได้รับรู้นะคะ ได้ฟังเสียงระฆังดนตรี ได้เรียนรู้ตัวโน้ตเพิ่มขึ้นอีก 3 ตัวนะคะ เราจะเรียนรู้ทีละ 3 ตัวเพื่อให้เด็กๆทำไมคะ ได้สามารถฟังเสียงได้นะคะจำเสียงระฆังได้ สามารถบอกตัวโน้ตได้นะคะ ว่าเป็นตัวอะไรนะคะ วันนี้เราจะเพิ่มอีก 3 ตัวค่ะนะคะ เราเรียนแล้วโดเรมีเราวันนี้เราก็จะเรียนฟาซอลลานะคะ เราจะเพิ่มอีก 3 ตัวนะคะ เด็กๆลองฟังดูว่าเสียงมันเหมือนกับเสียงตัวเดิมหรือเปล่านะคะ อันนี้เพื่อฝึกสมาธิของเด็กๆนะคะ ในการฟัง เด็กๆต้องใช้โสตประสาทในการฟังนะคะ แล้วก็บอกมาว่าเสียงที่ได้ยินนั้นเป็นเสียงอะไรนะคะ ฝึกไว้ค่ะ เพื่อที่เราจะได้ทำไมคะ เรียนรู้ตัวดนตรีแล้วก็มีสมาธิดีขึ้นค่ะ มาฟังกันเลยค่ะ